ฟังธรรมเอาหลักธรรมไปปฏิบัติ หลักธรรมข้อธรรม เป็นเรื่องของศาสนา ศาสนาเรื่องของรัตนตรัย รัตนตรัยเรื่องของคุณ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นเรื่องศาสนารัตนตรัย รัตนตรัยเป็นข้อธรรม ข้อธรรมเป็นข้อวัดที่นำมาปฏิบัติ ข้อธรรมที่เราเป็นข้อวัดปฏิบัติเป็นทานละไมศีลละไมภาวนาไมที่เป็นข้อธรรมที่เรานำปฏิบัติ มาเริ่มใส่ในพุทธศาสนาเชื่อมั่นในธรรมคำสอนพุทธเจ้าเป็นธรรมที่บริสุทธิ์แล้ว มาจากพระพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์พระธรรมที่คำสอนของท่านจะเป็นธรรมชาติธรรมที่บริสุทธิ์เพราะมาจากปัญญาวิสุทธิ วิสุทธิคุณวิสุทธิญาณวิสุทธิจิตวิสุทธิธรรมมาเป็นตัวธรรมะเป็นธรรมคุณคือคำสอน คำสอนมีเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เบื้องต้นเป็นสมมติสมมติเนี่ยเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นตัวแทนแห่งธรรมคือทานธรรมะข้อธรรมคือทานกศีลข้อธรรมภาวนาเป็นข้อธรรม ข้อธรรมจะมีธรรมภายในอีก ธรรมภายในเป็นตัวสภาวะธรรมเป็นตัวจิตตัวจิตคือตัวสติสัมปชัญญะ ตัวสติสัมปชัญญะเป็นตัวข้อธรรมภายในตัวธรรมภายใน ตัวธรรมภายในตัวสภาวะธรรม ตัวสภาวะธรรมเนี่ยคือตัวกุศลกุศลจิต กุศลที่มันคู่กับกุศล กุศลอกุศลธรรมะจะเป็นอภยากิตธรรมเป็นธรรมภายใน เขาเรียกเป็นตัวสังขารธรรมที่เป็นตัวกุศล ไอ้ตัวกุศลไม่ใช่อกุศลมันเป็นตัวอภยากิตธรรมเป็นตัวธรรมภายในคือตัวกุศลนั่นเอง ไอ้ตัวกุศลนี่เรียกว่าตัวสังขารธรรม สังขารธรรมนี่ตัวสติสมาธิอินทรีย์หรืออุเบกขาฌานเป็นตัวรู้ที่รู้มันรู้อยู่ รู้นี่มันรู้ในตัวรู้ของธรรมชาติฐานของมันเรียกกรรมฐานจะมีฐานเป็นตัวตั้งของตัวรู้นี้เรียกว่าสติปัฏฐานสี่หรือมหาสติเอสกตาในสติปัฏฐานสี่ตัวรู้นี่เรียกตัวสติสมาธิบางทีก็เรียกว่าสติสมาธิบางทีเรียกกรรมฐานเรียกว่าฌานตอนนี้เราหมายถึงว่าตัวสังขารธรรมธาตุรู้เป็นตัวสติสมาธิอุเบกขา นี่เป็นตัวธรรมภายในที่เป็นกุศล กุศลนี่หมายถึงอพยากิจสังขารธรรมที่เป็นกลางๆเป็นตัวธรรมชาติของธรรมตัวอินทรีย์ ตัวธรรมะนี้มันเป็นตัวเป็นรูปฌานคือมันรู้สติปัฏฐานสี่แล้วตั้งมั่นในรูปในสติปัฏฐานสี่นี้แล้วก็รู้ไปขันธ์ห้าแล้วตั้งมั่นในขันธ์ห้า คำว่าตั้งมั่นคือมันปล่อยวางมันรู้แล้วมันก็เฉยสิ่งที่ถูกรู้คือสติปัฏฐานสี่ธรรมะเป็นธาตุรู้เฉยๆสติปัฏฐานสี่เป็นฐานของกรรมฐานของธรรมภายใน มันเป็นฐานของธรรมภายในธรรมนอกเป็นธรรมในธรรมนอกเป็นสมมติคือคำสอนนั่นแหละตำราเนี่ยที่เขาสอนเอาไว้กรรมฐานมีสติรู้สติปัฏฐานสี่สติเป็นหาสติเอสกตาเป็นสติสมาธิตั้งมั่นเป็นฌานอันนี้เป็นธรรมภายในคือตัวธาตุรู้เขาเรียกตัวสังขารธรรม นั้นเวลาศึกษาธรรมะตัวธรรมชาติธรรมคำสอนเนี่ยในตำราเนี่ยให้รู้จักธรรมภายในเขาอย่าไปหลงคำสอนในหลงตำราเพราะตำราคือสมุติบัญญัติมีธรรมะปรมัตถ์อยู่ภายในเขาเรียกสภาวธรรมนี่ว่าตัวสังขารธรรมตัวจิตคือตัวสติธาตุรู้นี่เอง และธรรมะอีกตัวนึงก็คือสติที่มารู้ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือรูปนาม รูปนามเป็นสภาวะกายเวทนาจิตธรรมหรือธรรมอารมณ์ ไอ้ตัวธรรมอารมณ์คืออารมณ์ที่มันแปรปรวนเป็นตัวกูของกูนะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวชังเดี๋ยวโลภเดี๋ยวหลงเอาแน่นอนไม่ได้ จิตมันเอาแน่นอนไม่ได้ เดี๋ยวมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันเป็นเวทนาเป็นธรรมชาติของจิตจิตตจิตขาเป็นเวทนามันเป็นธรรมอารมณ์ของมันเป็นตามอารมณ์เป็นไปตามปัจจัยคือเหตุและปัจจัยคืออารมณ์หรือเวทนานั่นเอง ไอ้เวทนาตัวนี้เป็นตัวขันธ์ตัวจิตที่เป็นไปตามอารมณ์ต่างๆนานา วันนี้อารมณ์อย่างนี้อารมณ์อย่างนี้มันเป็นอารมณ์วัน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 เอาแน่นอนไม่ได้อารมณ์เหล่านี้ ตัวธรรมชาติอารมณ์ที่เอาแน่นอนไม่ได้เนี่ยมันมีธรรมชาติสติสัมยาไปตั้งมั่นตัวรู้นี้ธรรมชาติตัวรู้เนี่ยตัวสัมปชัญญะรู้สึกตัวสติภายในเป็นตัวขันธ์ภายในไอ้นี่ก็ตัวสังขารธรรมโลกุตระ มันตัวธรรมชาติธรรมโลกุตระ ธรรมะโลกุตระเนี่ยเป็นสังขารธรรมที่มาจากกิเลสไอ้กิเลสคืออารมณ์เรานั่นแหละที่มันเอาแน่นอนไม่ได้แหละ มันรักมันชังมันชอบไม่ชอบมันมุ่งวุ่นวายมันเป็นตัวโลกธรรมมันตัวกิเลสเป็นตัวสภาวะธรรมของจิตเราอันนี้ตัวกิเลสตัวขันธ์ สติรู้ในสติปัฏฐานสี่รู้ไปในขันธ์ห้าจะรู้กิเลสพอรู้กิเลสปั๊บสติเข้าไปตั้งมั่นในกิเลสเรียกว่าเป็นฌานในอารูปฌาน จิตตั้งมั่นตอนนี้ก็จะเป็นศีลตัวมัชฌิมศีล เป็นชิมศีลเป็นตัวสมาธิสมาธิเป็นตัวรู้เป็นตัวปัญญาตัวศีลสมาธิปัญญาเป็นตัวอรูปฌานเป็นตัวธรรมะโลกุตระสายกลางเขาทำสายกลาง ไอ้เนี่ยเป็นตัวธรรมชาติธรรมดีมากเรียกมรรคจิต ธรรมะนี่เป็นมรรคจิตเป็นธรรมสายกลางเป็นธาตุรู้ไอ้นี่คืออรูปฌาน อรูปฌานคือสติสมาธิที่เป็นสมาธิอินทรีย์สมาธิอินทรีย์เป็นพระพระเป็นตบะตบะเป็นฌานในรูปฌานในอรูปฌานเป็นธาตุรู้ตรงนี้เป็นธรรมภายในเป็นโลตระจิตสังขารธรรมธาตุรู้บางทีก็เรียกอัพยากฤตธรรมบางทีเรียกว่าอสังขตธรรมคือธรรมนี้ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งไม่ใช่สังขตธรรมมันตัวอสังขตธรรมมันเป็นธาตุรู้ที่สิ้นปัจจัยปรุงแต่งเพราะจิตเรามีปัจจัยปรุงแต่งเป็นตัวสังขตธรรม จิตเป็นตัวสังขตธรรมคือจิตมีวิญญาณขันธ์สัญญาขันธ์ประกอบคำเป็นตัวทิฏฐิมานะและเป็นอารมณ์เป็นตัวของกูระยึดมั่นปั้นแต่งถือตีอวดดีไปเป็นตัวตนเหมือนกันเป็นตัวตน ตัวตนนี่เป็นวัฒนาวิภกรรมตัณหาเป็นอัตตาว่ากูดีเพราะกูมีกูเป็น กูดีเพราะกูมีกูเป็นอ่ะกูมีลูกมีผัวมีเมียมีครอบครัวเป็นกูเป็นพ่อเป็นแม่เป็นนั่นเป็นนี่มันปรุงแต่งขึ้นมาว่าตัวเองมีธรรมะ คนเราเอาธรรมะมาปรุงแต่งคู่กับธรรมะพุทธเจ้าว่าเราเป็นสามีภรรยากันแล้วเราต้องมีศีลมีธรรมเราต้องมีธรรมะแบบนี้นี้ไอ้นี่เป็นโลกียธรรมของการปรุงแต่งของจิตเรานั่นเองนี่เราพูดถึงจิตแล้วนะ พูดถึงจิตคือสติสัมยาธาตุรู้ตัวญาณมันจะรู้การปรุงแต่งของจิตนี้มันจึงตัดอุปาทานในจิตนี้เขาเรียกรูปราคะทิ้งไปเพราะจิตเนี่ยมันแน่นอนไม่ได้ธรรมะมันเยอะจัด ธรรมะมันเยอะจัด ธรรมะนี่มันเกิดจากทิฏฐิมานะมนุษย์ที่อยากมีอยากเป็นพอได้มีได้เป็นก็ไปปรุงแต่งว่าเราต้องมีศีลมีธรรมมีธรรมะมีนั่นมีนี่ไปปรุงแต่งคู่กับธรรมชาติสัจธรรมคือสติสัมยาธาตุรู้นี้มันจึงเป็นผู้รู้แบบเรารู้รู้นี่เป็นมารยาธรรม เพราะมันอยากมีอยากเป็น และไม่อยากมีอยากเป็นไอ้ธรรมชาติธรรมอีกตัวหนึ่งคือไปปรุงแต่งว่าตัวเราเนี่ยมีศีลสมาธิปัญญาเรารู้ธรรมะตัดกิเลสฆ่ากิเลสตายแล้วแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นไปเกิดตัวกูของกูในอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าคนบ้าธรรมะคนหลงตัวเองเป็นพระอรหันต์ตัดกิเลสที่อาศัยกรรมฐานนั่นแหละอาศัยโลกุตระจิตนั่นแหละแต่เป็นอุปาทานจิตที่สำคัญจิตว่าเรานั้นเรารู้ว่าเรานั้นรู้ธรรมะถ้ารู้ไม่มีตัวตนเป็นธรรมชาติธรรมะโลกุตระธรรมะโลกุตระไม่มีตัวตนมันไม่มีตัวตนในตัวรู้นี้เขาเรียกว่าตัวศีลวิสุทธิสติสมาธิสังขารธรรมเป็นตัวปรมัตถภาวธรรม ธรรมนี้จึงเป็นสุญญตา สุญญตาเนี่ยธรรมทั้งปวงจะเป็นไตรลักษณ์ ธรรมนั้นต้องใช้ไตรลักษณ์กำกับไปเลย ธรรมทั้งปวงไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นสัจธรรมนะธรรมานัตตาติธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นสัจธรรมของอัตตาที่เป็นกิเลสมนุษย์เนี่ยมันเป็นตัวสติสัมยาตัวญาณตัวฌานตัวญาณธาตุรู้เนี่ยถ้าสร้างอัตตาเมื่อไหร่ก็เรียกทิฏฐิวิบัติ เพราะธรรมะมันคือไตรลักษณ์ ทุกอย่างเป็นสามัญลักษณะ ลักษณะทั้งปวงเอาแน่นอนไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ธรรมะเนี่ยมันอยู่ที่ไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์เนี่ยเป็นมรรคจิตมรรคจิตในตัวญาณธาตุรู้มันไม่มีปัจจัยปรุงแต่งมันเป็นอสังขตธรรมนั่นธรรมอะไรยังมีปัจจัยปรุงแต่งเป็นตัวตนเป็นนั่นเป็นนี่เป็นถือดีอุเดเขาเรียกโลกียธรรมไอ้โลกียธรรมเนี่ยมันเป็นรูปราคะรูปราคะอยากมีอยากเป็นเป็นตัวกิเลสของศรัทธาปัญญาและทิฏฐิจิตเรานั่นเอง นี่เราพูดถึงธรรมที่เป็นปรมัตถภาวะธรรมในสติสัมปชัญญะธาตุรู้ที่เป็นตัวฌานที่เป็นธรรมภายในโลกุตระจิต นั้นธรรมะตัวธรรมชาติอสังขตธรรมหรือตัวอรูปฌานเนี่ยมันเป็นตัวละมรรควิถีของธรรมะเขาเรียกธรรมะวิสุทธิหรือธรรมะโลกุตระจิตธรรมะนี้จะไม่มีตัวตนเป็นธาตุรู้เฉยๆธาตุรู้เนี่ยเป็นกุศลจิตธาตุนี้เป็นสังขารธรรมมันเป็นตัวธรรมภายใน ไอ้ธรรมภายในมันไม่มีตัวตนเป็นธาตุคุณธาตุรู้ที่ดีธาตุรู้ที่ดีนี่คือสติสัมปชัญญะสังขารธรรมธาตุรู้เป็นโลกุตระจิตเป็นมรรคจิตไป เราพูดถึงสติตรงนี้ถึงภาวะธรรมนี้แล้วเนี่ย เรามาศึกษาธรรมะเราเนี่ยให้จำไว้เลย เราละชั่วหมายถึงละอัตตานะ เรามาจากไหนไม่รู้ เรามาจากไหนเราไม่รู้มันสุญญตาเพราะเราไม่รู้ไม่รู้มันอสุญญตาสุญญตาคือไม่รู้ไงไม่รู้คืออวิชชาไงพามาเกิดมาเป็นผู้รู้ไง มาเป็นกูรู้มาเป็นกูเป็นชายเป็นหญิงเป็นกูเป็นกูรู้เนี่ยไอ้ตัวกูของกูที่รู้เนี่ยมันเกิดทิฏฐิอุปาทานในรู้เขาเรียกภวตัณหาวิกรรมตัณหาอัตตาอยากมีอยากเป็นไง เรียกว่าโลกธรรมธรรมะมารยาอุปาทานในจิตนั่นแหละนั้นธรรมะเนี่ยมันต้องเป็นไตรลักษณ์ทุกครั้งไปอย่ายึดมั่นถือมั่นในธรรมแต่เราศึกษาธรรมสัจจะดีชั่วที่ใจเรามันถูกต้องแค่จิตกูใจกูเท่านั้นเองไม่มีธรรมะถูกต้องมีแต่ถูกต้องที่จิตที่ใจกูว่ากูละอัตตาได้หรือยัง อัตตานี่เรื่องทิฏฐิมานะเราอัตตาเรื่องภวตัณหากามตัณหาเรามาเรื่องทิฏฐินั่นแหละเขาเรียกสังโยชน์เนี่ยเครื่องร้อยลัดเราอ่ะไอ้เครื่องร้อยลัดเราคือทิฏฐิมานะทิฏฐิมานะคือรูปราคะรูปราคะเป็นตัวศรัทธาปัญญาเป็นตัวทิฏฐิเราไอ้ตัวธรรมะแล้วนี่เขาเรียกว่าราคะอุทธัจจะที่เป็นตัวทิฏฐิมานะเป็นตัวภวตัณหาวิตกรรมตัณหาเป็นตัวภาวะจิตเรา ไอ้จิตเรามันจินตนาการมันรู้มันอ่านมันท่องมันจำมันรู้แล้วมันจินตนาการว่าธรรมะต้องอย่างนี้เลยธรรมะต้องมีต้องเป็นต้องฆ่ากิเลสตัดกิเลสอย่างนี้เลยเราเป็นพระอรหันต์ตัดกิเลสแล้วไม่เกิดอีกแล้วมันก็พูดไปตามภาษาที่มันคิดมันนึกมันรู้สึกแต่ทั้งธรรมะคือไตรลักษณ์ ธรรมะคือสามัญลักษณะเสมอกันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไอ้ดับไปเนี่ยหมายถึงว่าธรรมชาติสังขารวิสุทธิมันธรรมคุณเขานิโรธธรรมชาติธรรมจากกลางๆนี่เองนั่นธรรมะตัวนี้ศึกษาให้เป็นหน่อย ศึกษาไม่เป็นทิฏฐิวิบัตินะศรัทธาวิปยุตนะตรงนี้เราพูดง่ายๆรวมๆว่าเราศึกษาธรรมะพระเจ้าละชั่วหมายถึงละอัตตา ละอัตตาเพราะเรามาจากไหนไม่รู้ไงมาจากไหนไม่รู้มาเป็นกูไงจึงต้องละอัตตาที่กูรู้ซะ มันอยู่ที่กูดีหรือกูชั่วตัวนี้ตัวเดียวมาอยู่ที่กูรู้กูรู้ไม่ต้องอย่าไปเอานั้นเดี๋ยวมันเป็นทิฏฐิวิบัติเป็นทิฏฐิวิบัติเป็นสกายทิฏฐิเป็นมโนทิฏฐิเป็นศีลพัตตะเป็นธรรมชาติหลงตัวเองในรูปฌานอรูปฌานเป็นธรรมชาติอุปาทานในจิตสำคัญผิดที่เรารู้ธรรมะบรรลุธรรมะตัดกิเลสกิเลสล่อเจ้าของเลยทีเนี้ยสติเป็นสังขารธรรมไม่ใช่ทิฏฐิมานะทิฏฐิมานะนั่งกรรมฐานไปรู้ธรรมะอัตตามันโผล่มาเมื่อไหร่เนี่ยไม่เหลือเลย เรามีธรรมะกินมื้อเดียวมาจะเงินตัดทองเราเป็นพระแท้สิ้นกิเลสพวกเราพวกอรหันต์ขีณาสพรู้แจ้งแล้วนี่ปรุงเข้าไปเถอะเนี่ยไม่เหลือหรอก นี่เราโดยเฉพาะสายพระป่าป่าเปิดอะไรเนี่ยชอบเอาธรรมะป่าป่ามาเทศสอนชาวบ้านเขาฟังเนี่ยไอ้ธรรมะป่าธรรมะคนโง่มันคนฉลาดแล้วหรอกเพราะอะไรเพราะมันรู้ไปก่อนแล้วไปศึกษาธรรมะป่าโดยไม่ได้ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือธรรมชาติไม่ใช่ป่ามันคือธรรมชาติแต่มันธรรมชาติป่านั่นแหละพุทธเจ้าชอบใช้ป่าเป็นธรรมะธรรมชาติเหมือนท่านพูดกับอานนท์นะ ท่านหยิบใบไม้หนึ่งกำมือแล้วถามอานนท์อานนท์ใบไม้ในมือเรากับใบไม้ในป่าอันไหนมากกว่ากัน อานนท์บอกใบไม้ในกำมือพระตถาของมหาผู้มีพระเจ้าน้อยกว่าใบไม้ในป่า พุทธเจ้าตรัสว่าตัดกับอานนท์ว่าใช่ธรรมที่เป็นสาระนั้นมันมีแค่กำมือเดียวของเรานอกนั้นเหมือนใบไม้ในป่าคือธรรมไม่มีสาระนั้นธรรมะเหมือนใบไม้ใบไม้ในกำมือของพระพุทธเจ้าใบไม้นอกกำมือพระพุทธเจ้าเหมือนข้อธรรมในธาตุรู้นั่นเอง นั้นธรรมะเราเป็นตัวรู้เนี่ยไม่รู้เรารู้อะไรกันนักหนาแล้วสุดท้ายธรรมะพระเจ้าธาตุรู้เป็นอย่างไร ใบไม้คือจิตจิตคือสภาวะธรรมคือตัวรู้ใบไม้เหมือนใบไม้คือจิตตัวรู้ธรรมะคือตัวรู้ของพระพุทธเจ้าเหมือนใบไม้ในกำมือของท่านคือสติสัมปชัญญะสังขารธรรมธาตุรู้นั่นเองถ้าเอาธรรมะเป็นตัวรู้